โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
สวัสดีค่ะ บัวศรีหลงพิมาย จะมาติดตามคนที่ใช้โสมแดง กับมะขามค่ะ
ร้อยคำยืนยันพันคำบอก
หวัดดีค่ะพี่
จ้าหวัดดีจ้า
เล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
พี่ซื้ออย่างน้อค่ะ
ชื่อบุญสมลุยกระโทกจ้า
โสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
อันนี้บ้านหยังค่ะอำเภอหยังค่ะ
อำเภอเสิงสาง บ้านลำไสกง
ค่ะ อัน อันฉีดกระสมตัวฉีดโสมแดง พี่ใช่โสมแดง ฉีดกับมะขาม แต่ก่อนมันเป็นยังไงค่อยค่อยได้เอามาฉีด
ใบมันร่วงใบร่วงเมื่อก็ไม่หลัดเลยอันตัวนี้แหละ
แต่ก่อนบ่มีดอกเลยแม่นบ่ค่ะมันตายสิค่ะ
มาแล้วใบก็ไม่มีใบก็ร่วงนี่นี่เห็นไหมเรานี่มันกำลังหลัดนี่
อ๋อค่ะ
นี่กำลังหลัดขึ้นนี่
ใส่ดีอยู่แม่นบ่ค่ะนี่
จ้าใส่ดีอยู่ว่าเห็นผลดีอยู่
พี่ผสมแบบไหนค่ะ วิธีผสมนะคะ
กระถึงฝาถึงฝาในตัวน้ำ อัน สิบหกลิตรนี่แหละ
อ๋อ อันนี้ใส่ส่วนส่วนหน่อยก็บักพร้าวแม่นบ่ค่ะ
อ่า เท่ากันแต่ว่าจ้าแต่ว่าเดี๋ยวให้มันได้
เท่ากัน
เห็นผลอีก ได้เก็บได้ได้ได้เก็บหน่วยมันจักทีแล้วก็ทีนี้จะเพิ่มขึ้นจะใส่จักฝาหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ โอ้ ย แล้วเบิงกำลังออกช่อเด้อค่ะกำลังออกช่อกำลังติดหน่วยค่ะ เบิงหน่วยกำลังงอๆค่ะน้อยๆกำลังกำลังติดหน่วยทางในค่ะ เบิงเบิง
<laughs>
ดกค่ะค่ะ จากบักบักขามที่ คิดว่าสิตายแล้วค่ะเพิ่นเอามาสีดค่ะ เบิงกำลังถอดช่อเต็มเลยดกเลยค่ะ แม่ทั้งนี้ดกคักค่ะดอกแม่ ดอกหลายคัก ค่ะพี่ ให้ขอถามเนี่ยค่ะ ถ้า ไส้ดีแบบนี้พี่สิบอกต่อบ่ค่ะ
บอกใครมาถามก็จะบอกเขาเมื่อนั่นแหละว่าใช่ตัวไหนตัวไหนเอาตัวไหนมาใช้
ค่ะ แล้วพี่สิใส่ต่อไปอีกบ่ค่ะนี่
ใช่
จ้ะ
เพราะว่า ตะบ้านนี่ปลูกต้นไม้เยอะ
ค่ะ ใส่มาโดนไปค่ะนี่คือหากระลอง
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
พึ่งตะลองพึ่งตะทีแต่สามสี่ครั้งนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ ไส้ดีบอกต่อ ถ้าสนใจ
ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ไส้ดีบอกต่อ ไส้ดีค่ะ เพิ่นถึงได้เห็นผล เพิ่นถึงใส่ต่อ ถ้าสนใจ ติดต่อเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าแปดสองศูนย์ห้าเด้อค่ะ สวัสดี